การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนตะการพืชผล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 8 ตำบลคูลุ อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 852 คน จำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 54 คน บริหารงานโดยทีมงานคุณภาพ ดร.บุญช่วยสายราม ผู้อำนวยการโรงเรียนตะการพืชผล นางสาววิดานุชบรรลือ รองผู้อำนวยการโรงเรียนตะการพืชผล หัวหน้างาน 4 ฝ่าย ประกอบด้วย นางณภัสอรโคตรพงศ์ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ นางวรุณีจริยวิทยานนท์ หัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ นางจำนงโมนมี หัวหน้ากลุ่มงานบริหารบุคคล นายสมพรเงาแจ้ง หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป โรงเรียนตะการพืชผล เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ได้ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับการจัดการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายและเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พวกเราจึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันดังนี้ ภายในปี 2567 โรงเรียนตะการพืชผล เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ยุคใหม่ ก้าวไกลสู่คุณภาพสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการบริหารจัดการและการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้กำหนดนโยบายเพื่อให้การบริหารจัดการดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยยึดหลักการว่าพวกเราทุกคนขอดูแลลูกหลานของทุกท่าน ด้วยความใส่ใจ ห่วงใย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป็นฐาน โดยทางโรงเรียนได้กำหนดจุดเน้นร่วมกัน ในการดำเนินงานที่มีความเป็นเอกภาพ คือเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกและสบาย ผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนตระการพืชผล ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปี ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนได้กำหนดนโยบายการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เป็นระบบ ทางด้านทักษะชีวิต และความปลอดภัย เป็นผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงาน และคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสังคมที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน และเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เพื่อสันติสุข ตามเป้าหมาย มาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนตระการพืชผล มีแนวคิดในการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยบูรณาการใช้หลักการ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยอาศัยภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วม นำไปสู่การสร้างวัฒนธรรม โรงเรียนตระการพืชผล มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง 5 ขั้นตอน ประกอบด้วย การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง การส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ โดยการใช้ระบบ TKD Smart Care Model การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นฐาน ก่อให้เกิดภาพความสำเร็จ การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนทุกคน โดยมีจุดเน้นคือ การเป็นพี่เลี้ยง การสอนงาน การศึกษาดูงานโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จ การใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC เพื่อสร้างความตระหนักให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้อย่างถูกต้อง ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีทักษะชีวิต ความปลอดภัย มีการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมีรูปแบบกระบวนการนิเทศเชิงรุกที่เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เน้นบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ทางโรงเรียนได้ประเมินผลดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนตลอดไป ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนตระการพืชผล มีการดำเนินงาน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดภาพความสำเร็จร่วมกัน ดังนี้ โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนทุกคนจบหลักสูตรการศึกษาตามเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 อัตราการออกกลางคันของนักเรียนโรงเรียนตระการพืชผลใน 3 ปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ 0 นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่ทางโรงเรียนกำหนด โดยผ่านกิจกรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา บูรณาการสู่การจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย มีทักษะชีวิต ทักษะทางสังคม และทักษะในการแสวงหาความรู้ในยุคดิจิทัล จึงสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข สอดคล้องกับสภาพปัญหา บริบทของโรงเรียน นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้อย่างสร้างสรรค์ มีสมรรถนะสำคัญ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในโรงเรียน และสังคมได้อย่างมีความสุข โดยใช้ยุทธศาสตร์ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา จึงส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนตระการพืชผล มีความสุข และปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน ตามเจตนารมณ์และอุดมการณ์ร่วม พวกเราทุกคนขอดูแลลูกหลานของทุกท่าน ด้วยความใส่ใจ ห่วงใย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ให้ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ปกป้อง คุ้มครอง ทั้งร่างกายและจิตใจ ตามจุดเน้น เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุก และสบาย